สวัสดีครับมาพบกับรายการชิดแชทหรือว่าแชทชิดนะครับ อี พี สิบแปด แล้วนะครับผม รายการชิดแชทเป็นรายการที่เอาแชทมานั่งดูว่าเป็นชิดหรือว่าเป็นแชทหรือจะเป็นอะไรก็ได้ก็แต่มันขำแน่นอน เออใครชอบรายการนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับฝากกดติดตามช่อง Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะฮะ ส่วนใครมีอะไรข้อเสนอแนะมีอะไรติชมหรือมีอะไรอยากให้ปรับปรุงนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพชนผมจะเก็บไปและปรับปรุงอย่างแน่นอนฮะ ก็อย่าลืมครับและสุดท้ายครับใครที่มีคนที่คุณรักแท็กคนที่คุณรักใต้คลิปนี้หรือว่าแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักหรือช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการช่วยเหลือช่องและเป็นการดูคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเขานะครับผม ช่วงนี้เจอกันบ่อยหน่อยนะครับเมื่อวานผมจะอัดคลิปไงประเด็นคือไปหาเพื่อนมากะว่าเอ้ยกะทำคลิปนอกสถานที่ โรงแรมแม่งหนิง โรงแรมแม่งโคตรน่ากลัวเลยสัตว์ ก็เลยไม่ได้อัดนะฮะประมาณนั้นแหละ ฉะนั้นวันนี้นะครับมีแชทอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวไปดูไปชมกันดีกว่านะครับผมไป อยากไปชลบุรีแล้วยืนตากฝนเพราะ จะได้เป็นไข้ที่ชน คนที่ใช่ เธอใช่นานแล้ว สุดยอดนี่คือแชทในฝันหรือเปล่าวะ หรือว่ากูขยี้ตานิดนึงว่ากูถูกหรือเปล่า นี่กูอ่านอยู่สองรอบแล้วว่าใช่หรือเปล่าวะ ไม่มีการขัดมุกขัดมักอะไรเลยเหรอ มันจบ happy ending เงี้ยเหรอ ใช่เหรอวะ เออ อยากไปชลบุรีเย่อยากไปนานละอยากไปเที่ยวตั้งหลายที่บีรู้ใจเขาจังดีใจอ่ะจุดจุดๆทำไมอ่ะ อันนี้แนว fail นะฮะ เป็นแนวแบบรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเสียตังค์แล้วแหละ รู้สึกเสียต้องขับรถไปด้วยนะ ไม่เป็นไรชลบุรีโขดหินเยอะ เชื่อกูดิ เล่นไปก่อนเออ เป็นไข้ที่ชนเป็นคนที่ใช่และคนที่พาเธอไปด้วยนะฮะ กะเล่นมุกได้งานเฉยเวน มึงอยากไปชลบุรีว้าวไปทำไมหรอ อยากยืนตากฝนก็โง่จะได้เป็นไข้ที่ชนไอ้แย่งอ่ะไอ้เอ้ยไม่น่าเล่นเลย มึงแย่งทั้งหมดเลยเหรอ อ๋อ อันนี้จากทางบ้านนะครับส่งมาประกวดนะฮะ ไปครับอยากไปชลบุรีเรื่องของมึง แล้วก็ส่งรูปไอ้พาริสไปบางทีเธอก็ยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อย รถติด siren แทนรักติด siren ไม่ได้ไหมวะ <laughs> พยาบาลเข้าด่วน เออ โค้ชลงเล่นเองเงี้ยไม่เหลือ บอกไงรักเขาหลงเขาไงอะโรงพยาบาลเลย ไอซียูมึงไม่ทันมึงอะ อันนี้ก็รีบเกิน อยากไปชลบุรีเชียงรายดีกว่าอากาศดีชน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 มึงไปคนเดียวเหอะถ้างั้นรำคาญ เอ้า ไม่ตรงอย่างที่เรามุกเรากักไว้เลย ทำไมมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเตรียมไว้วะ สัตว์เอ้ยแม่งงัดแม่งดีไปเนี่ย เชียงรายดีกว่าอะไรกูอยากไปชลบุรี ใครที่ชน มึงก็กักกูอย่างเงี้ยหัดกูจะไปกับมึงยังไงวะ สุดๆไปเลยอันนี้ตัวอย่างทางบ้านอีกอันหนึ่งครับอยากไปชนไปกับใครไปตอนไหนตอบเร็ว กำลังจะพิมพ์ครับแล้วไปยืนตาก ไม่ทันเขาใช่ไหม มึงพิมพ์เร็วมากอ่ะ มีพิรุธแล้วเราอ่ะ ตอบช้าก็หาว่าไม่ดี ให้ตอบไปทีก็บอกว่าผิดคน ไอเวนเอ้ย fail สัสสัส fail แบบ soft fail นะฮะ เราอยากไปชลบุรีก็ไปสิเราอยากไปตากฝน เพื่อ มึงบ้าเปล่าไปยืนตากฝนไปหมดละสมองสมองมึงอ่ะยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยครับเราจะได้เป็นไข้ที่ชน มึงนี่ก็รีบเหลือเกิน รีบขนาดนี้ปอลิโอถามหาไม่ได้เวน รอกูก่อนไอเวน ให้กูได้เล่นให้จบก่อน บางทีมุกล็อกอ่ะเอาไปใช้จริงมันไม่ล็อกเหมือนมุก มึงอาจจะโดนล็อกบ้านหรือล็อกคอก็ได้นะ เออกูเตือนแล้วนะ อยากไปชลบุรีเที่ยวเหรอเราจะได้เป็นคนที่ใช่ฮะอ๋อมันต้องบอกว่าอยากไปชลบุรีแล้วไปยืนตากฝนจะได้เป็นไข้อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ เอา มึงผิดมุกเองใช่ อันนี้เขาเรียกว่าจังหวะไม่ได้ คือทีบางมุกอ่ะมันเล่นไปแล้วอ่ะมันกลับมาล็อกไม่ได้นะมึง ไอสัตว์มุกตลกนะไม่ใช่การ reverse กอวิดีโอ มึงกอกันไม่ได้ชีวิตจริงมึงไอสัตว์ แป๊กแล้วแป๊กเลยนะฮะ จะได้เป็นไข้ที่ชนยัง <laughs> รีบไปมึงอ่ะ มึงเกินก่อนไม่ใช่มึงมาเข้าตับนี้เลยไอเวน อันนี้ก็รีบเกิน ไข้อะไรน่ารักอะไรวะไข้ที่ชนคนที่ใช่ส่งรูปจูบไปแล้วก็อ่านอีกทีนึงอ้อ เขาไม่บล็อกมึงก็บุญแล้วสัตว์ อ่านตอนบ่ายสามยี่สิบ แต่ตอนส่งไปสามทุ่มแปดนาที อันนั้นมันหล่อลื่นหน่อย ขอเพิ่มเป็นน้ำมันตะเกียงนะ รู้จะแบบฝืดจัดๆเลยอ่ะ เออช่างเครื่องต้องเข้าแล้วแหละ เอาเป็นน้ำมันเครื่องได้ไหมหล่อลื่นสักหน่อยกับมึงอ่ะ แม่งเอ้ย เขาอยากเป็นไข้รู้เปล่าไข้อะไรน่ารักไข้หนอรักเราเท่าชีวี คุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่โว้ย <laughs> ไข่หนอปานีไม่มีเสียงนาย <laughs> เคิมเฉย แต่เคิมแล้วเยิ้มอึ้งอ่ะ ไอเวน <laughs> อ่ะสักคอยตามด้วยเลย ใครที่ทานเพลงนี้บอกตัวเลยว่าไม่เด็กแล้วนะฮะ เป็นกูที่น้ำตาต้องมาแล้วแหละ ดูหนังสี่จอด้วยละกันอ่ะ กูจะเป็นไข้ที่ชน อวัยวะเพศชายห้าห้าห้าไม่ต้องเป็นไข้ใครเครียดนะ ตายเลยเนี่ย กูเครียดกว่าเดิมกูร้องไห้แล้ว มึงแดกแล้วเข้าไปวะ มึงแดกนมคนหรือว่านมเสือเนี่ยดุจังไอ้ มันก็ดูไปเรื่อยเดี๋ยวกูโยนเนื้อให้แดกนะฮะ ดูอะไรกันนั้นในเวน ใครหงายท้องมึงตอนเกิดปะเนี่ย นมเสือนะ หัวใจสีม่วงส่งไปอยากไปชลบุรีอ่ะบอกไหมอ่ะหรือว่าแล้วไปยืนตากฝนออกเดทเหรอไปค่ะกรีดไปแท็กคำว่าอยากไปชลบุรีแล้วพิมพ์ เหนื่อยนะเนี่ยรีบเกิน ไม่รอกูบ้างเลยเหรอ อันนี้ก็ดีใจเกินไปละ ปิดซอยเลี้ยงเลยป่ะ จัดพิธีมั่นเลยป่ะล่ะ ไม่ใช่มั่นแต่งนะมั่นหน้า หยอกเล่นนะครับ ประมาณนั้นแหละอยากไปชนแล้วไปยืนตากฝนทำไมอ่ะจะได้เป็นไข้ที่ชนคนที่ใช่ เฮ้อ มึงเอามุกนี้ไปจีบใครมา เงิบดิ เล่นกับมึงนี่ไง จะจีบใครอะไรสัตว์ กูเล่นกับใครอ่ะ กูเล่นผีสังนางไม้เหรอ หรือกูเล่นกับผีในห้องวะ ไอ้เวรเลย มาเลยกับมึงแต๊ะแต๊ะ สุดจัดประหลัดขิกเลยนะ <laughs> วางปะช่วยคิดหน่อยคิดอะไรคะคิดถึงแฮ่บลา เขินใช่ไหม เขินเป็นน้ำริมแม่น้ำเลย เขินแบบน้ำไม่ค่อยเต็มตลิ่งอ่ะเขินแบบตื้นเขินอ่ะ บ้าบอคอหอยพ่อ นั่นแหละ ว่างปะช่วยคิดหน่อยไม่ว่าง โอเค อันนี้ก็ดุดันสันเขื่อนมากเลย พูดดีก็ได้กูไม่ดื้อหรอก คือจะเล่นมุกไม่ได้ให้มึงทำอะไรนั่นน่ะ อันนี้ก็ดุจังเลย แม่งเอ้ยว่างปะช่วยคิดหน่อยคิดอะไรฮันแน่จะเล่นมุกกันสิรอฮาเลยกองรัวๆ กูแม่งเกลียดคนรู้ทันจริงๆ มึงนี่ก็เดาเก่งเหลือเกินมึงโคนันมะเนี่ย เออ เดี๋ยวมึงโดนโคมันยองเนี่ย ติดแม่งเลย กูดูนะช่วงนี้กูไม่ได้กินหวานนะมึง ประมาณนั้นแหละเอาละใครชื่นชอบหรือว่าขำหรือเอามุกไหนไปเล่นคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับว่าชอบอันไหนและโดนใจอะไร ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับแท็กคนที่คุณรักหรือว่าคอมเมนต์ติชมหรือว่าทำอะไรก็ได้แล้วแต่อยากให้เราพัฒนาอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ฝากแชร์คลิปนี้ไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการช่วยสนับสนุนพวกเราและเป็นการเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกพวกคุณทุกท่านทุกคนทุกสมบูรณ์ทุกกลุ่มมาด้วยนะฮะเอาละเจอกันใหม่ อี พี หน้าวงเล็บมีอยู่แล้วไม่ต้องท่ามีหรอก เจอกันบ่อยๆอย่าเพิ่งงองงอยกองกอยนะฮะ ปีนี้มีคอนเทนต์ดีๆอีกเยอะอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนทั้งปีนะครับผมไปเจอกัน ปิ๊กกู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 